มาดูโจทย์ปัญหาที่มันแลดูมีความซับซ้อนมากขึ้นกว่าข้อก่อนๆหน้านี้นะครับเขาบอกว่าการบ้านคณิตศาสตร์เนี่ยใช้เวลาทำข้อละสี่สิบห้าวิ อ่ะอ่านไปก่อนนะคณิตศาสตร์เนี่ยข้อละสี่สิบห้าวิ การบ้านวิทยาศาสตร์เนี่ยทำเวลาทำมากกว่าคณิตศาสตร์ข้อละสิบห้าวิเพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้แล้วว่าเอ้ยคณิตศาสตร์เนี่ย ใช้เวลาทำข้อละสี่สิบห้าวิ ส่วนวิทยาศาสตร์เนี่ยใช้เวลาทำมากกว่าคณิตศาสตร์ข้อละสิบห้าวิก็เป็นสี่สิบห้าบวกด้วยสิบห้าวินาที โอเคไหมครับ การบ้านภาษาไทยใช้เวลาทำน้อยกว่าคณิตศาสตร์ข้อละสิบห้าวิภาษาไทย น้อยกว่าคณิตศาสตร์ข้อละสิบห้าวิเพราะฉะนั้นภาษาไทย ต้องลบออกไปก็คือสี่สิบห้าลบด้วยสิบห้า วินาทีนะครับอ่ะโอเคเนาะต่อไป ถ้ามีการบ้านวิทยาศาสตร์สิบหกข้ออ่ะวิทยาศาสตร์สิบหกข้อ ต่อไปภาษาไทยสิบสองข้อ ภาษาไทยสิบสองข้อ ครับ เขาถามว่าใช้เวลารวมกันกี่นาทีหนูต้องระวัง เพราะฉะนั้นหนูหาเวลารวมก่อนเวลาก็คือ วิทยาศาสตร์หนึ่งข้อใช้หกสิบวินาทีถูกไหมครับก็เป็นหกสิบคูณด้วยสิบหก ถูกไหมครับ หกสิบคูณด้วยสิบหก บวกภาษาไทยครับสิบสองข้อข้อหนึ่ง สามสิบวิก็เป็นสามสิบคูณด้วยสิบสอง นี่คือเวลารวมทั้งหมดที่เป็นหน่วยเป็นวินาที แต่โจทย์ข้อนี้ไม่ได้ถามเป็นวินาทีโจทย์ถามเป็นนาทีสิ่งที่หนูจะต้องทำก็คือเอาไอ้เมื่อกี้ บวกด้วยสามสิบคูณด้วยสิบสองเนี่ยทั้งหมดเลยหารด้วย หกสิบหน่วยที่ออกมาก็จะเป็นหน่วยนาที ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ต้องบอกว่าพี่ป๊อปไม่คิดเลขนะไม่ได้คิดเลขแต่ว่าพี่ป๊อปอยากจะให้พวกเราเข้าใจอ่ะฟังใหม่คณิตศาสตร์เท่านี้วิทย์มากกว่าคณิตก็เอาสิบห้าไปบวก ภาษาไทยน้อยกว่าคณิตสิบห้าวิก็สิบห้าไปลบได้มาแล้วว่า คณิตเท่านี้ไทยวิทย์เท่านี้ไทยเท่านี้แต่เขาบอกว่ามีการบ้านวิทย์สิบหกข้อก็เอาเวลาวิทย์คูณด้วยสิบหกไทยสิบสองข้อเอาเวลาไทยคูณด้วยสิบสองเสร็จปุ๊บเอามาบวกกันแต่หน่วยตรงนี้เป็นวินาทีแต่เขาถามนาทีก็หารด้วยหกสิบเพราะว่าหนึ่งนาทีมีหกสิบวิประมาณนี้โอเคนะครับ